ตื่นมาคุย ตื่นมาคุย
แน่นอนครับผม
ปัญหาหน้าอก
ปัญหาหน้าอกนะครับ หน้าอกหน้าใจหย่อนคล้อยนะครับ อกไข่ดาวไม่กระชับไม่มั่นใจในการใช้ชีวิตนะฮะ
อืม
ปัญหาพวกนี้จะหมดไปนะครับ ถ้าเจอพี่สองคนนี้นะครับ พี่จิ๊บปกฉัตรและก็คุณนกครับผม
ว้าว
นะฮะ
ไปหาเขาหน่อยดีกว่าค
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
รับนี
สวัสดีครับ
่
ค่ะสวัสดี
สวัสดีค่ะ คุณนกสวัสดีค่ะ
สวัสดี
ค่ะ
คุณจิ๊บปก
ครับ
คุณอ้นควรจะคุยนะ
ชาด ฉันไม่หย่อนคล้อยสิ แต่ว่าเผื่ออนาคตข้างหน้าจะคล้อยหย่อน
ต้องคุยนะ
ต้อง
ต้อง
มันก็มี
คุยไว้ก่อน
คุย
มันก็เป็นปัญหาของผู้หญิงทุกคนที่เจอแหม
จิ๊บมีใน
จิ๊บไม่มีปัญหาเรื่องหน้าอกหย่อนคล้อย เพราะว่า
ครับ
ครับ
จิ๊บไม่มีเลย
แต่จิ๊บมีปัญหาเรื่องแฟนอยู่ไกลไงอยู่ต่างประเทศ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
คุณจิ๊บสายฝอ
ยังไง
กลายเป็นจิ๊บสายฝอไปแล้วเหรอ
เออ
แฟนอยู่ต่างประเทศ
ไม่คุยเฉยๆยังไม่ได้เป็นแฟนมันไกลอ่ะพี่อ้น
ยังไม่แฟน
ครับ
12 ชั่วโมงต่างนะเขาอยู่นิวยอร์กจิ๊บอยู่ไทย มันก็แบบ
โอ้
long distance relationship มันก็ยากเหมือนกันนะอะไร
เออ
โอ้ยเราก็FaceTime
อย่างเงี้ย
คุยกับเขาได้ไม่หรอก
มันก็ดูไปก่อนดูไปยาวๆ เพราะนี่ก็เลข3แล้วอายุอ่ะ
ครับพี่
อืม
จะเลือกใครก็อยากจะเลือกให้แบบเพื่อนก็แต่งงานกันไปหมดแล้วเนาะก็อยากเลือกคนที่แบบ
เราไม่ทอมแล้วนะช่วงนี้
ไม่ทอม
ไม่ทอมละ
ก็คว้าทอมตัวพีคมาหมดแล้วไงก็ไม่เหลือแบบไม่เหลือ
ทอมตัวพี ใช่คำว่าทอม
อ๋อ
ทอมอะไรให้
อ่ะ
มันเคยมี
คุณกิ๊กคุณกิ๊กคุณกิ๊กคุณนี่บอก
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
เป็นไงตอบโดนใจปะ
<coughs> มันเคยมี มันเคยมียุค
คว้าทอมตัวพีค
เคยมีอะไรเคยมีอะไร
มันเคยมียุคคว้าทอมตัวพีคด้วยเหรอ
เออ
แล้วก็หมด
เออ
มี
ทั้งวงการแล้วจบแล้วเสร็จ
คุณนกงงคุณนก
คุณน้องงงคุณน้องงงพี่อ้นกับจิ๊บจะรู้ดีว่า
โอ้ อะไรพี่ไม่คว้าทอมตัวพีคแต่พี่เห็นจิ๊บคว้าทอมตัวพีค
ที่
แต่จริงๆอ่ะคือทอมตัวพีคที่เขาคว้าเนี่ยทุกวันนี้ก็เฒ่าชะแลแก่ชราลงไปแล้วไงเขาก็เลยต้อง
แก่ชรา
อ๋อ
หันมาที่ผู้ชาย
อ๋
ไม่แล้วมันต่างกันยังไงพี่จิ๊
แล้ว
อ
บพอมีแฟนเป็นทอมกับมีแฟนเป็น
ไม่ต่างสำหรับจิ๊บนะจิ๊บเลือกคบคนอ่ะจิ๊บไม่ได้ดูว่าเขาคือเพศอะไรดูว่าเขาเป็นคนยังไงมากกว่า
ผู้ชาย ครับ
ดูที่
อืม
ดูที่ข้างในมากกว่าเพราะว่าคนเราเลือกเกิดไม่ได้แต่เรา
จิตใจ
ครับพี่
เลือกที่จะเป็นได้อันนั้นน่ะสำคัญว่าเขาเลือกที่จะเป็นยังไง
โอ้ดีดีดี
อืม
แล้วเขา
อ่ะ
ดีครับ
เลือกที่จะทำยังไงกับเราด้วย
อ่า
นะฮะ
ทีนี้เรามาบอกเคล็ดลับให้กับทอมตัวพีคแล้วก็คุณผู้ชมทางบ้านดีกว่าเผื่อทอมตัวพีคเขาก็อายุเยอะแล้วเขาก็อาจจะหย่อนคล้อย
หย่อนคอยนะไข่ดาวอกไข่ดาว
ตอนทีม เมื่อเช้าทีมงาน
อย่าขยี้เรื่องทอมตัวพีคมาก
บอกมาบอกว่าเนี่ยมันมี Firming Breast
ใช่ค่ะ
Premium Set นะของซาซ่าใช่ไหมครับ
ค่ะ ZASAbycharm ค่ะ
เออเราก็เลยแบบมันคืออะไรอ่ะ
มัน
อธิบายให้
โอ้
คืออะไรเล่าอย่างนี้ก่อนดีกว่าคือจริงๆเราเป็นคนที่ชอบแต่งตัวทุกคนรู้ดีว่าอีนี่บ้าแต่งตัวมากแล้วชุดบางชุดเนี่ย
ฟังหน่อย ค่ะ
ถ้าเกิดว่าเป็นแบบอารมณ์เกาะอกอะไรเงี้ยไม่เคยอยู่
ครับ
มันร่วง
หล่นลงไปที่สะดือเหรอ
หล่นลงไปถึงตะตุ่มได้เลย
Why?
<laughs> รูดลง
เออ
คือจริงๆเป็นผู้หญิงทุกคนเนี่ยก็คือโอเคไม่ว่าคุณจะมีหรือไม่มีอ่ะ
อืม
คุณก็อยากให้มันดูกระชับดูเป็นทรงคือหลายคนมีปัญหาเรื่องรูปทรงบ้างมีปัญหาเรื่องแบบไม่เท่ากันบ้างหรือใดๆอันนี้เนี่ยช่วยได้
หรอช่วยยังไงไห่นแล้ว
ใช คืออย่างนี้
มันทำยังไงให้หน้าอกมันกระชับอะฮะ
เออ
อันนี้มันเป็นครีม มันเป็นครีมที่จริงๆเราใช้แบบประหยัดมากๆได้เลยคือคุณทา
ครับ
ไปแล้วคุณนวดใช้เวลาประมาณวันหนึ่งประมาณแบบ15
ครับ
นาทีอะไรประมาณนี้แค่นั้นเองแล้วก็คุณสามารถเนรมิตรูปทรงที่คุณต้องการได้ถ้าอยากรู้ว่ามีวิธีการนวดท่าในการนวดประมาณไหนเราจะมีบอกอยู่ในกล่อง
อืม อืม
อ๋อมีท่าด้วย
จะมีท่าเพื่อให้เวลาที่สมมติว่าคุณตบหรือว่าคุณนวดเข้าไปเนี่ยมันปรับรูปร่างของคุณได้แล้วก็
อ่า
อืม
ปรับเชฟและรวมถึงทำให้กระชับมากขึ้น
อืม
อ๋
ครับ
รวมถึงพอคุณนวดเสร็จปุ๊บเนี่ยมีอีกตัวหนึ่งที่ใช้ควบคู่กันจะเลิศมาก
อ จ้ะ
ครับ
คือไอ้ตัวนี้เซรั่ม
คือหลังจากนวดแล้วใช่ไหม
นวดแล้วไม่ต้องล้างใดๆเลยคือฉีดเซรั่มตามไปปุ๊บหนึ่งฟึดเดียวอยู่เลย
จริงป่ะ
ใช
ปฏิกิริยาอะไรที่มันทำให้
่
เออ
หน้าอกมันกระชับไหมมันคือยังไง
ก็คือของเรานะคะใช้สารสกัดนะคะจากต่างประเทศทั้งหมด
อ่า
มีอเมริกาอิตาลีนะ
อืม
ครับ
คะแล้วก็ของเราไม่เจือสีไม่แต่งกลิ่นอะไรทั้งสิ้นค่ะแล้วก็มีสารสกัดอีกมากมายแต่
ครับ แล้วมันแล้ว
คือธรรมชาติเลย
ว่า ใช่ใช่ทีนี้เนี่ยบอกวันนี้ก็คงไม่หมดอะค่ะคุณวูดี้คือคงจะเยอะมากอะไรเงี้ย
ครับ แต่มันทำยังไงให้มันฟูขึ้นมาฮะ
เออที่มันกระชับก็ไปหรือฟูออกมา
ค่ะคือมันจะซึมเดี๋ยวคุณจะอธิบายก็ได้ค่ะ
มันอยู่ที่เนื้อครีมด้วย
อืม
ครับ
คือตัวครีมเนี้ยค่ะคือเขาเรียกได้ว่า ส่วนผสมที่ทำให้มันกระชับมากขึ้น
อ่า ครับ
ครับ
แล้วก็คือความที่ให้มันมีเนื้อมากขึ้นบริเวณนั้นอะไรอย่างเงี้
อืม
อืม
ยค่ะมันอยู่ที่ไอ้สองตัวนี้เลยที่มันเป็น
ครับ
ช่วยกันทำงาน
ช่วยกันทำงานคือตัวหนึ่งเนี่ยตัวนี้ทำให้กระชับ
อ่า
ครับ
และทำให้แน่นขึ้นรู้สึกว่าจากที่แบบเราต้องโกยจากหลังมาก็กลายเป็นว่าอ๋อเราเริ่มมีกล้ามเนื้อไม่ต้องโกย
อืม
เออเออเออ
มากแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออผู้ชายใช้ได้ไหมผู้ชาย
อืม
ผู้ชายเหรอแจ็คลองไหม
อ่ะมีอยู่แล้ว <laughs> เดี๋ยวมีอยู่แล้วไม่แต่อยากรู้แค่ว่ามันเห็นผลนานไหมครับพี่จิ๊บ
<laughs> จริงๆแล้วอะ จิ๊บลองใช้อะ1-2 สัปดาห์ก็จะเริ่ม firm ขึ้น
อืม
คือเริ่มจากที่แบบหาไม่เจอรูดไปปุ๊บเฮ้ยหายอยู่ตรงไหนวะอันนี้เริ่มมี
กระชับสวยใช่ไหมอืม
<laughs> รูปทรงว่าอ๋อพอคำได้
แหมคุณอ้นคุณอย่าไปขำพ่อคุณอ้นแหมคุณอ้นไปขำคุณวดอ
แหมพี่อ้น เราก็พอกัน
ว่า
คุณอ้นขำ
อะ คือปิดไฟปุ๊บอยู่ตรงไหนวะ
เออ อยู่ตรงไหนวะหาไม่เจอเออเข้าใจเลยอ่ะเดี๋ยวเราต้องลองใช้นะถ้าแค่สองสัปดาห์ใช่ไหม
หาไม่เจอ เออ อันนี้2 สัปดาห์ก็จะเริ่มอ๋ออยู่ตรงนี้เริ่มสัมผัสได้ว่า
เออลองใช้
ไม่เข้าใจปิดไฟแล้วหาไม่เจอ
อ๋อมันอยู่ตรงนี้
ก็มันมืดไง
หายไง
พี่ว่า
มันไม่
คือต่อให้ไม่ปิดไฟก็หาไม่เจอ
อ๋อ
ไปหา
เออบางทีแบบใส่อะไรมันก็ไม่สวยไง
แต่มันเป็นปมของคนหลายๆคนนะ
อุ้ยแต่ละ
ผู้หญิงอะใช่ไหม
จริงจริง
เวลาใส่เดรสแบบนี้คือถ้ามีหน้าอกหน้าใจหน่อยจะสวยไง
มันก็ ใช
อืมแต่ถ้า
แต่ถ้าแบน
่
มันล่วงลงไปเลยนี่
ไปเลย
เอาง่ายๆถ้ามุมสำหรับผู้ชายนะผู้ชายที่แบบว่า
อืม
เออแล้วสิ
เขาเจอผู้หญิงเขาก็ต้องมองก่อนหนึ่งหน้า
แจ็คดูผู้หญิงที่ไหน
โอ้ตรงนั้นเลยหน้าแล้วก็
หน้า
นะ
จิตใจ
โอ
อ่า
เออ้
แล้วก็อะไรที่มันอยู่นอกใจนิดนึง
ย
นิดนึง <laughs> ดูว่ามันเป็นยังไงนะฮะ
คุณผู้ชมวันนี้เรามีโปรโมชั่นด้วยจิ๊บมาพูดถึงที่แล้วนะครับครีมมาสนะครับนมและเซรั่มราคาพิเศษนะครับ
น้องขอบคุณ
2,500 บาทเนี่ย แถมฟรีครับ
ดี
3 ชิ้น ซาซาสครับหน้าใส นะแล้วก็ซาซามาสหน้าเด้งและซาซาสบู่หน้าเด็กให้ผู้โปรโมชั่นเองดีกว่าอ่ะ
จริงๆจะบอกว่าคือไอตัวเนี้ยแค่ตัวเดียวอ่ะมัน
ครับ
4,000 กว่าบาท
500 4,500 บาท
4,500 แค่ตัว
ครับผม
ครับ
เดียว
ค่ะเซตเดียวเซตนี้ค่ะ
แล้วก็ เซตเนี้ย
เซตนี้ค่ะ 4,500
4,500 แต่ว่าวันนี้เนี่ยเรามาเราจะไม่เขาเรียกได้ว่ามาเพื่ออยากให้ทุกคนได้ลองสัมผัสตัว
อืม
จ้ะ
ZASAbycharm จริงๆ ก็เลยวันนี้ค่ะมาด้วยโปรโมชั่นมากๆเลย คือนอกจากลดราคาให้แล้วเนี่ยเหลือ 2,500 จาก 4,500 ลดไปเลย 2,000 เหลือ 2,500 เราแถมไปด้วยเลยค่ะ
ครับ
อีก 3 ชิ้นนั่นก็คือซาซาสครับหน้าใสนะคะ รวมถึงซาซามาร์คหน้าเด้ง แล้วก็ซาซาสบู่หน้าเด็กค่ะ
แถม 3 ชิ้น
อืม
แถมไปเลยก็จัดไปเลยทีเดียวจะ
คุณจิ๊บจัด
ใจดีอ่ะ
ได้
โปรดีมากเลยค่ะ
โอ้
body สวยด้วยมีหน้าอกด้วย แล้วก็ยังหน้าเด็กหน้าเด้งกันไปด้วยเอา
คุณจิ๊บโปรดีอย่างนี้
อืม
ให้ครบ
คุณจิ๊บควรออกบูธนะคะหน้าช่อง9เลยเพราะว่าจะขายดีมาก
เปิดบูธเลยใช่ไหมคะ
เปิดบูธ
วันนี้วันเดียวนะคะ
วันนี้วันเดียวเหรอคะ
ใช่เฉพาะรายการนี้เท่านั้น
อ๋อเฉพาะตื่นมาคุย
ใช่
เฉพาะตื่นมา
อืม
โอ
คุย
้
อ่า
แถม3 ชิ้น
ค่ะ
ใช่ค่ะ
อ่ะ
เฉพาะรายการนี้เท่านั้น
อืม
ค่ะแล้วก็ขอฝากอีกนิดนึงได้ไหมคะ
ครับ
ได้เลยครับ
ก็คือใน Facebook นะคะนกจะมีการไลฟ์นะคะทุกวันอาทิตย์
ครับ อืม
จ้ะ
ตอนประมาณหัวค่ำประมาณทุ่ม2ทุ่ม3ทุ่มแล้วแต่ก็คือติดตามนิดนึงเพราะว่าปกติเนี่ยคือจะไลฟ์ก็คือจะมีพวกเกร็ดความรู้เกี่ยวกับสินค้าหรือว่าเกร็ดความงามอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีแจกของแจกอะไรด้วย
อ่า ครับ ครับ ครับ
มีใคร
อืม
นะคะ
มาไลฟ์คะคุณนกเป็นนักแสดงอย่างนี้ไหมคะพิธีกร
บางทีอาจจะเป็นนักแสดงเป็นเน็ตไอดอลแล้วก็เป็นนกเองด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
อ๋อคุณนก
สลับกัน
โอ้
ก็ไลฟ์
ไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
Facebook หน้าไหนครับ
Zasa bycharm นะคะเดี๋ยวยังไงมีตัว ขึ้นหรือเปล่าคะ
ทุกๆวันไหนนะคะทุกๆวัน
นี่ครับ มีขึ้นอยู่ครับ
ทุกๆวันอาทิตย์ค่ะ
ทุกๆวัน
วันอาทิตย์
มีขึ้นอยู่ครับ
อาทิตย์
ใช่ใช่แล้วก็มีอยากจะให้
ใช่ค่ะ
add ไลน์นะคะ add ไลน์ไปสั่งซื้อค่ะที่
จ้ะ
LINE add นะคะ ZASAbycharm นะคะชื่อเดียวก็คือทุก
ครับ
search เข้าไปใน Google นะคะเจอทั้งหมดเลยใช่
เจอเลยซาซาบายชาม
นี่
ใช่ใช่
เดี๋ยวเราก็จะได้เห็นลุคใหม่ของคุณจิ๊บแล้วเนาะ
อันนี้โทษนะคะทุกวันนี้ก็ลุคใหม่แล้ว
คุณจิ๊บคุณจิ๊บ
สวยแล้วสวยหนักกว่าเดิม
คุณอ้นอะควรจะปิดไฟก็
คุณไม่ต้องยุ่งสามีฉันยังไม่ได้พูดอะไรเลยแล้วคุณจะไม่ต้องวิพากษ์วิจารณ์
เนี่ย หนูเป็นห่วงอาจจะได้ลงไอจี
นี่ไง
คุณจัดการสิ
อย่าทะเลาะกันอย่าทะเลาะกันขอบคุณด้วยนะครับทั้งคู่ที่ร่วมรายการ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ตื่นมาคุย